การนะครับ เรื่องของป่าเรื่องของดินเรื่องของน้ำแล้วเดินไปก็สังเกตไปเรื่อยๆนะครับ ว่าที่นี่เราจะมีป่า5ระดับนะไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินและไม้หัวลงดินที่อยู่ผสมผสานโดยไม่แยกแปลงปลูกแปลงปลูกนะครับ การดูสมุนไพรให้มี5ดอนะ ดอที่1ให้ดูใบ บางทีไม้บางชนิดใบจะเหมือนกัน ใช่ไหมครับแต่เราไม่รู้ว่ามันอะไรให้เด็กดูยาง อาจจะมียางใสๆยางขาวๆหรือยางสีนมๆแต่ยางสีน้ำนมเนี่ยส่วนมากจะเป็น เมาเบื่อหรือสารไซยาไนด์ สูงแบบนี้มันจะมีสารไซยาไนด์
เปิดได้เปิดทุกมัน
เห็นไหมครับ ยางขาวๆแล้วต้นนี้ก็เหมือนกันมะละกอกินใบนี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็มีสารไซยาไนด์ต้องทำให้สุกก่อนนะครับกินได้แต่ทำให้สุกนะถ้ากินดิบเราจะเมานะครับอาจจะอาเจียนหรือ
และนี่ก็ แต่ยาก
อะไรประมาณนี้นะครับแต่ต้องทำให้สุกนะอันนี้มะละกอกินใบเป็นไม้ชั้น เตี้ยที่เราเก็บถึงนะครับเรียกชั้นเตี้ยเนาะอันนี้เก็บถึงอันนี้ก็ชั้นเตี้ยเหมือนกันอันนี้มาเบาเบื่อนะอันนี้กินดิบไม่ได้ครับแต่รักษางูได้แล้วเวลางูกัด จำไว้เลยตัวนี้นางกวักหรือสะแยกนะครับ นางกวักหรือสะแยกนะเวลาเราเด็ดยางเข้าตาเรานะครับ
อ๋อ
มันจะกัดตาเรานะเพราะมีสารไซยาไนด์ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ
ถ้ามียางก็คือมักจะมีสารไซยาไนด์
ยางขาวๆส่วนมากมีสารไซยาไนด์เป็นเมาเบื่อเขาเรียกเมาเบื่อแต่ทำให้สุกก็กินได้
มันเป็นเมาเบื่อ อันนี้ก็เป็นเมาเบื่อเหมือนกัน
ครับต้องทำให้สุก
อันนี้ใช่ชัยยาหรือเปล่าครับ
ชายาใช่ครับเป็นไม้ชั้นเตี้ยเนาะ
อืม
อันนี้เป็นอ่อมแซบเป็นไม้ที่คุมดิน เป็นไม้ชั้นที่4ที่ไม้คุมดินที่ไม่ให้โดนแดดเนี่ย ไม่ให้แดดโดนแสงโดยตรงโดยโดนดินโดยตรงเขาจะคุมดินไว้โบราณบอกดินดีเพราะหญ้าปกสังเกตว่าตรงไหนที่มีหญ้าตรงนั้นดินจะดี แต่วันนี้ เกษตรบ้านเรามันเปลือยดินหมดแล้วดินก็เหลือแต่แกนดินหมดแล้วงั้นเรื่องของดินพ่อถึง เน้นเรื่องดินมากพ่อเป็นปราชญ์แห่งดินใช่ไหมครับทั่วโลกยอมรับเรื่อง ของพ่อเรื่องของดิน ดินเสื่อมโทรมดินเสื่อมสภาพไงพ่อก็ทำให้ดีขึ้นมาได้ด้วยการห่มดินโดยไม่ปอกเปลือกเปลือยดิน แล้วก็ไปปลูกไม้เชิงเดียว อันนี้อ่อมแซบอันนี้เรากินสดได้นะครับมันเป็นฤทธิ์เย็น มันจะปรับสมดุลของร่างกายปรับร้อนปรับหนาวให้เราได้นะครับ
อ่อมแซ่บอ่อม อ่อมอ่อม
เราเลยปัญญาว่า
อ่อมแซบ ที่เขาไปทำน้ำโคโลฟิล
อาทีคิดว่าเป็นยา
เออ
อันนี้นะครับ
มันต้องคิดว่ามันเป็นจริงเลย
น้ำโคโลฟิล
มันต้องมี
ออกไม่เข้าไปเก็บ
แต่มันอะไรมันยา
สมุนไพรรสจืด
เข้าไปในครัวประจำเลยครับอันนี้นะครับเข้าไปครัวประจำเลย
ไม่มีรสชาติเลยเลยครับ
กินได้เลยนะชิมได้นะ
อืม
อันนี้เป็นไม้อะไรนี้ ไม้เลื้อย
ชมพู
รู้ไหมต้นอะไรตัวนี้คือไม้เลื้อยนะครับ
นี่เหรอ อันนี้เหรอ นี่เหรอ
ไม่ใช่นะครับ
ผมแซ่บ
ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือกรอยนะครับ
รอย
กรอยนี่เมาที่สุดเลยนะครับห้ามแกล้งกันไม่ได้เลยนะครับกลอยนะครับเมาตากลับเลยนะครับกลอยเนี่ยนะครับ
เป็นมันชนิดหนึ่งละ
เป็นไม้เลื้อยครับแต่ไม้หัวอยู่ใต้ดิน อันนี้หัวใต้ดินนะครับไม้หัวใต้ดินเป็นไม้ชั้นที่5คือไม้หัวใต้ดิน ตัวนี้ตัวอะไรครับเป็นไม้ชั้นแรกเลยเป็นไม้สูงที่พระเจ้าตาก ไปตีเมืองจันทร์แล้วทำเรือมากู้กรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่า ตัวนี้เป็นไม้ที่มีสปริงดีมากนะครับตัวนี้ต้นตะเคียนเป็นไม้ที่สูงมากนะครับเราปลูกไว้เยอะๆแล้วครับเราจะมีบ้านอยู่เวลาเราตายแล้วนะครับ สูงในต้นตะเคียนนี่นะครับ
เอ๊ะกลอยที่ว่า อาจารย์ครับกลอยที่ว่าเมาเนี่ยมันคือยังไงอะครับ
มันจะมีสารไซยาไนด์เวลาเขาทำกลอยมาให้เรากินเนี่ย
เอ้มันถึง
เขาจะต้องทำทั้งน้ำไหลๆเวลาปอกเปลือกนะครับแล้วแช่น้ำไว้7
ต้นไม้กัน
วันนะเพื่อให้สารไซยาไนด์มันหมดไปนะครับถึงจะมาให้ทำให้เรากินได้เอามานึ่งได้นะครับต้องล้างสารไซยาไนด์ให้หมดนะครับแต่ล้างไม่หมดตายแน่นะครับ
ตัวเทียนก็มี
โอ้
อันนี้ต้นอะไรตัวนี้ไม้ชั้นไหนตัวนี้
มาถาม
กว้าง
มะขามไม้ชั้นกลางเดี๋ยวนี้ผมลงพื้นที่ผมจะให้เอาเขาเก็บเม็ดมะขามเปรี้ยวๆไว้
เป็นยังไงนะ
แล้วก็ไปโรยตามขอบดินที่ของตัวเอง
อืม
พอสูงขึ้นมาแค่ตาเนี่ยเราก็ตัด
อืม ตะเคียนตะเคียน
กินใบ
อืม
8 เม็ด10 เม็ดปล่อยหนึ่งใหญ่หนึ่งต้นไว้กินฝักกินทำขามเปียกอะไรนี้ได้ด้วยมันจะเป็นร่มให้เราได้ด้วยมันจะเป็นรั้วให้เราอย่างดีนะครับ
อืม อืม
แล้วเกิดง่ายแค่เม็ดไปโรยๆพอเกิดแล้วนะครับ
นี่ชยา
แล้วเกิดได้แล้วนะครับ
อ๋อ โอเคโอเค
ต้นนี้อยู่คู่กับต้นตะเคียนเลยมันทำไมไม้ก็อยู่คู่กันได้ทีนี้ก็แย่งกันเลยเห็นไหมในธรรมชาติของเขานะครับ
มันแย่งกันโตใช่ไหม
อันนี้ต้นตะเคียน ไม้สูงอันนี้ต้นปีบเป็นไม้ชั้นกลาง ปีบก็เป็นยาใช่ไหมครับดอกจะรักษาหัวใจอย่างดีเอาไปต้มน้ำดื่มนะครับหรือทำชาดื่มนะครับ
ต้นปีบอะฮะ
ดอกปีบนะครับเปลือกก็เป็นยานะครับรากก็เป็นยาเหมือนกันเป็นไม้ชั้นกลางเนาะอันนี้นะครับ ไม้ชั้นกลาง กี่ชั้นแล้วเราเดินเจอกี่ชั้นแล้วเนี่ย
สี่ชั้นแล้วครับ
ในคลองไส้ไก่นี้เราทำแบบคนจนนะเราขุดกันเองด้วยกับมือนะครับวันนี้เช้ามาใน1 ชั่วโมงแล้วขุด1 ชั่วโมงพอเลย1 ชั่วโมงนี้ เราหมดหน้าที่นี้แล้วแต่มีงานอื่นรอก็ไปทำงานอื่นพรุ่งนี้มาทำใหม่อีก1 ชั่วโมงนี่การจัดการเวลาของเรานะครับ
อืม
ทุกวันเราขุดทุกวันวันละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงถ้าคนเดียวชั่วโมงเดียวจะได้เยอะไหมแต่ถ้าเราเอาลงมือกันนะลงแขกกันนะ
ได้เยอะ
10 คนนะ10ถ้าเขา10 ชั่วโมงแล้วนะ
อืม
การทำงานสนุกด้วยจริงไหมครับเราก็ได้พัฒนาตัวเองได้เพื่อนอีกต่างหากนะครับตัวนี้ รายการแบบนั้นนะครับ ไม้เลื้อยนี่อะไรอันนี้นี่นี่นี่พันขึ้นมานี่อะไรตัวนี้นี่นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ โอ้โหยานางเต็มปากเลย ต้นนี้เป็น เป็นพืชรสจืดเป็นไม้เลื้อยเหมือนกันเป็นรางจืดนะครับอันนี้ คนที่เมากินไอ้ของเมาก็ เอาใบรางจืด คั้นน้ำกินได้นะครับแต่เราต้มกินบ่อยๆไม่ดีเลือดเราจะจางด้วยเหมือนกันนะครับ นะครับตัวนี้รางจืดนะครับ ตัวนี้ คนที่ชอบมากเลยเนี่ย ชะพูกินได้ไหมเอาทำอะไรได้บ้างชะพูเนี่ย
ได้
ชะพูเป็นไม้ชั้นที่สี่ที่คุมดินเหมือนกันนะครับคุมดินดอกชะพูขับเสมหะได้นะครับ ใบจะเป็นหอมระเหยมันจะขับลมลงธาตุนะครับ รากจะแก้ไออย่างดีนะกินสดๆเลยนะครับมันออก ซ่าๆเย็นๆขมๆนิดๆนะครับ รากยกพะพูนะอันนี้เป็นผักพื้นบ้านเหมือนกันที่ปลูกเพียงครั้งเดียวเหมือนกันจริงไหมครับที่นี่เราทำแบบขี้เกียจนะเราไปทำแบบขยันนะครับตัวนี้ต้นอะไรตัวนี้
มะละกอ
มะละกอทำอะไรได้บ้างมะละกอเนี่ย
ส้มต
มันเป็นอาหารหลักของคนไทยไหมเนี่ย
ผัด
อีสานขาดได้ไหม ไม่ได้เพราะอีสานกินอาหารหนักๆมะละกอจะช่วย ย่อยจริงไหมครับช่วยย่อยได้เหมือนคนหมักเนื้อหรือคนต้มเนื้อเหมือนกันถ้าไม่เปื่อยใส่มะละกอเปื่อยไหมเปื่อยนะครับคนที่เม็ดเลือดขาวไม่ดีให้เอาใบมะละกอไปต้มกินนะครับจะช่วยเม็ดเลือดขาวได้ดีขึ้นนะครับ
เออ
ก็เป็นยานะทุกอย่างเป็นยานะครับไม่ใช่เป็นยา ตัวนี้ผู้หญิงต้องชอบแน่เลยอันนี้ ใบกินได้แต่ลิงปิงมีรสอะไรลิงปิงเนี่ย เปรี้ยวมีวิตามินอะไร
สี่
อันนี้เราทำเองแต่มีวิตามินซีเนี่ย ทำได้ของรสผลไม้รสเปรี้ยวเยอะแยะจริงไหม ใบกินได้ไหมใบกินได้นะครับใบไปจิ้มน้ำพริกกินได้นะครับใบก็กินได้นะครับของนี้กินได้เหมือนกันนะครับ มาเรื่อยๆนะ
มาเรื่อยๆมาเรียง
เราเห็นดอกในสระน้ำนั่นคืออะไร ดอกบัวแล้วเราเห็นอนุใบใหญ่ๆนั่นคืออะไร ไม่ใช่ อันนั้นเรียกว่ามะลิน้ำ อันนี้คือบัวจริงไหม
อันไหน
ถ้ามีผักตบด้วยพ่อเขาเรียกว่าอาธรรมปราบอาธรรมเพราะแค่พืชน้ำน่ะบำบัดน้ำเสียจากน้ำที่ลอยมาจริงไหมครับแต่นี่การจัดการผักตบหรือการจอกแหนในท้องน้ำเนี่ยทุกวันนี้มันพ่นยาหญ้า มันก็เน่าจริงไหมครับลงไปน้ำก็เสียใช่ไหมครับพวกหอยปูปลาก็มีผลเหมือนกันนะครับ ใบยาวๆเนี่ยเรียกอะไรใบยาวๆเตยทำอะไรได้บ้างเตยเนี่ย
ใบเตย ทำน้ำใบเตย
ไปทำน้ำดื่มได้ไหม
ได้
เตยจะช่วยบำรุงปอดบำรุงหัวใจอย่างดีนะครับต้นเตยนะครับเอาไปต้มน้ำกินบ่อยๆนะครับ แต่ที่นี่เราไม่เรียกเตยแล้วเรียกว่าต้นหนักอกแล้วยกออกนะครับ
มันใช่เหรอ
ก็เตยอาสยามไงครับ
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ กล้วยทำอะไรได้บ้างกล้วยเนี่ย
กล้วยทำขนม
ได้เยอะเลยครับ
กินสุก
ลอยกระทง
เป็นยาไหมกล้วยน้ำว้าบ้านเราเนี่ย
เป็น
มันเป็นวัฒนธรรมประเพณีของเราเลยนะกล้วยน้ำว้าขาดไม่ได้นะครับงานบุญอะไรงานต่างๆต้องกล้วยน้ำว้าเท่านั้นนะครับใช่ไหมครับ กล้วยน้ำว้าทุกวันนี้หวีเท่าไหร่แล้ว
30
30เครือหนึ่งมี10หวี ถามว่าเท่าไหร่กล้วยน้ำว้าจะเป็นรายเดือนกล้วยน้ำว้าเป็นพืชนำร่องดีๆที่สุด ถ้าพืชกับพืชได้กับพื้นที่ที่เราเริ่มต้นนะครับ กล้วยน้ำว้าใส่ไปเลยครับแล้วเอาปลูกพืชตามโคนกล้วยตามหวานกล้วยนะครับอยู่ได้นะครับ อยู่ได้เลย มาเรื่อยๆนะครับมาตรงนี้ ตัวนี้เรียกตัวอะไรคนก็ไม่ชอบเลยเนี่ยตัวนี้
กระถินกระถิน
กินได้ไหมกระถินเนี่ย
ได้
กินได้ทั้งฝักทั้งยอด
คนเป็นโรคตาเจ็บนะครับดอกกระถินเนี่ย ดอกมันบานๆนะเอามาบี้แล้วโป๊ะตานะครับแก้ตาเจ็บอย่างดีแถวบ้านผมและเมืองจันทร์เนี่ยเขายอดกระถินไปกินกับหอยนางรม มันจะมีน้ำตาลกลูโคสได้ดีนะครับมีไนโตรเจนสูงนะครับกระถินเนี่ยนะครับ กระถินนี้นะไนโตรเจนสูงนะครับ